นกกระจอกเทศ หันมาทางนี้หน่อย ดาราตัวน้อยๆอยู่นี่อยู่นี่ ฉันชื่อดาราตัวน้อยๆอยู่นี่อยู่นี่ สวัสดีเจ้าพบกับรายการแก้วดาปาแอลนะเจ้ารายการที่จะพาทุกท่านเจ้า
สวัสดีเจ้าพบกับรายการแก้วดาปาแอลเจ้า
ไปตลอดทั่วทั่วจังหวัดพะเยาเลยนะเจ้า
และสามารถติดตามหมู่เฮาได้ที่เคเบิลทีวีพะเยา YouTube Facebook แค่พิมพ์คำว่าแก้วดาปาแอลก็จะปะความสนุกสนานในแบบของเฮาเจ้า
เจ้า เจ้า วันนี้เรามากันที่บ้าน
บ้านบัวเจ้าของจังหวัดพะเยาเจ้า
บัวเจ้า เจ้า
ตีนี้ไปสืบมาว่า
เป็นชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง
มีภูมิปัญญาหลายอย่างหลายสิ่งทุกอย่างเจ้า
เจ้ามาเป็นการเสียเวลาตามโมฮัมหมัดทั้งสองคนเลยไปเลยเจ้า
ไปเลยเจ้า
เจ้าตอนนี้นะเจ้าฮอกยูตี้ศูนย์หัตถกรรมจักสานไม้ไผ่นะเจ้าของบ้านบัวเจ้า
ส่วนใหญ่จะเป็นจักสานของซุมไก่เจ้าเพราะว่าหมู่บ้านนี่เปิ่นเลี้ยงไก่ไว้นักเจ้า
เจ้าซึ่งส่วนมากเนี่ยศูนย์หัตถกรรมจักสานไม้ไผ่นะเจ้าก็จะสร้างรายได้ให้กับเจ้าบ้านบัวได้อย่างดีกันเลยเจ้า
บ่ต้องรอจ้าเจ้า ไปพอเป็นสาธิตเนี่ยซุมไก่เลยเจ้า
เจ้า ตามมาเลยเจ้า
สวัสดีเจ้ายาย
สวัสดีเจ้าคุณยายเจ้า คุณยายชื่ออะไรอย่างเจ้า
ยายบัวหนิงใจอดเจ้า
เจ้า
เดี๋ยวเฮาไปพอวิธีการจักสานซุมไก่เลยเจ้า
เจ้า
ของกีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
อันนี้ความใหญ่ของมันนี่จะเนาะ
เจ้า
อ๋อ
ขนาดของมัน อันเนี้ยขนาดของมันเนี่ยติดย้ายไปยิ้มเนี่ยถ้าถ้าถ้าเสียบหัวแล้วนะจะได้ขนาด เขาจะเสียบไปเรื่อยๆเจ้ามันเนี่ย
ถ้าเขาเยอะจังมันก็ยากเนาะ
มันยากจางแล้วนะ แต่ว่ามันยากและก็มันง่าย เจ้า ถ้าเขาตั้งใจทำนะ เวลาเขาต้องการว่าเออให้ได้สักสามร้อยเนาะเอาเนี่ยก็ได้ละห้าสักห้าขวางนี่นะก็ได้ละ
เยอะไว้แบบเยอะไว้ก็หรือว่าต้องสั่งก่อนถึงจะเยอะ
เยอะไว้เจ้า
อ๋อ
ไม่นี่ยายไปเอาไหนมาเจ้า ไม่ไผ่
เอาไม้สวนนะเจ้า
ไม่สวน
เป็นที่ของสทกที่
ยายเอามาแล้วมันหมดกะมันตึง
บ่หมดเจ้า
มันตึงหมดแหละ
เจ้าหนาเขาก็เอาตังในไปสานที่
เจ้า การนี่คือ
เอาเกิดไก่ก็ได้เอาฟักขึ้นก็ได้
นี่มูจักอะ
เออผมรู้จักนี่
ตีบังไก่อะ
ใจ
อ๋ออะไร
เออมัน
ที่บางไก่
บังอะ
เอี้ยติดใจเอาสารฟักขึ้นนะเนี่ยสามสิบกี่สามสิบเซนจ้ะ
ยายเจ้าสอนน้องทำเถอะเจ้า
อ๋อปล่อยลงแล้วก็น้องก็เอามือข้างซ้ายจับเส้นนี้ออก แล้วก็ น้องน้องไปจับเอาเอาเส้นนี้ขึ้น เออเจ้าเจ้าเออไปเรื่อย
เจ้าการที่จะสานเป็นซุ้มไก่ได้นั่นนะเจ้าขั้นตอนและวิธีการที่มันยากขนาดนะเจ้า
ๆอ้าวข้างซ้ายจับออก
พอยังน้องแก้วทำนะเจ้าเนาะกว่าจะได้
ข้างขวาเอ้ยไปเรื่อยๆ
นี่เจ้าผลงานแรง น้องดาได้อันหนึ่งเจ้า
เจ้าแต่น้องดาก็ศึกษาเห็นหู้แต่เมื่อกี้หันก็เจ้าน้องแก้วเปิ้นเยอะหืมขมักเขม้นมากกว่าจะได้เป็นแต่ละอันนี้
หนูได้หลายแผลอยู่เจ้า
เจ้ามันยากมากเลยนะเจ้าเฮาในฐานะเยาวชนคนรุ่นใหม่เนาะก็ควรจะอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมเกี่ยวกับการจักสานเอาไว้
เจ้า เจ้ามาเป็นภูมิปัญญาไทยอย่างหนึ่งเจ้า
แม่นละเจ้า เจ้า
เจ้าสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายบัวหนิมใจโอนขอบคุณค่ะ
เจ้า บัวหนิมเจ้า แก้วเจ้าบ้านน้องแก้วเนี่ยใช่แก๊สอะไรอย่างเจ้า
เจ้า บ้านแก้วใจ แก้แก้กับแก้เป็นถังกับเจ้าตีซื้อมาตีเจ้ามาเจ้า
อืม แต่บ้านน้องดาเนี่ยใจแก๊สชีวมวล เจ้า
แก้ชีวมวล
ฮู้จักก็เจ้า
แก้ชีวมวล
เจ้า
คืออย่างเจ้า
เป็นพลังงานทดแทนที่สร้างขึ้นมาใหม่นะเจ้าโดยการคิดค้นของคนในจังหวัดพะเยาเนี่ยเจ้า
จังหวัดพะเยา
เจ้าและตอนนี้เราก็มาถึงตีบ้านคุณลุงเสาแก้วเดี๋ยวเราไปถามคุณลุงเสาแก้วกันว่าแก๊สชีวมวลหรือแก๊สหุงต้มใหม่เนี่ยคือแก๊สอะไรอย่างเจ้าตามมากันเลยเจ้า
มันคืออย่างอ่ะ
สวัสดีเจ้าคุณลุงเจ้าตอนนี้นะเจ้าเราก็มาถึงบ้านเศรษฐกิจพอเพียงของบ้านบัวนะเจ้าคุณลุงชื่ออย่างเจ้า
ลุงจือลุงเสาแก้วใจบ้าน
เจ้า
ครับ ครับ
คุณลุงก็ช่วยแนะนำเกี่ยวกับความเป็นไปเป็นมาของแก๊สชีวมวลนี่หน่อยเจ้า
ครับ ก่อนยังมาเป็นแกบเตาแกบชีวมวลตัวนี้ก็
เจ้า
มันก็ต่อยอดมาจากไอ้แก๊สแก๊สชีวภาพก่อนนะครับแก๊สชีวภาพก็ได้มาจากขี้งัวขี้ควายขี้หมูเนี่ยนะครับ
อืมเจ้า อืม เจ้า
จากตัวนั้นมาก็ เอาตัวนี้มาต่อยอดคือว่ามันมันจะได้ง่ายขึ้นกับสะดวกสบายกับคนที่เพิ่น เพิ่นบ่มีเงินมีหยังทุนหยังนัก
อ๋อเจ้า
ตัวนี้มันก็จะช่วยได้
เจ้าอ๋อเจ้า
ก็คิดขึ้นมาต่อยอดจากแก๊สชีวภาพนั้นนะ
แก๊สชีวภาพ
อย่าลืมเหมือนเจ้านี่คือมันทำมาจากแกบเจ้า
เจ้า
ครับ
แกบนี่เขาต้องมักกว่าเจ้าหรือไม่
บ่มักก็แกบแห้งครับ
บ่มัก
แก๊สแห้ง
ห้ามแกบเปียกแกบซื่น
อืมบ่ได้เลย
อ่านำอีดีกว่าเจ้า
ต้องแกบแห้ง
นะเจ้าเนาะ
เดี๋ยวเราไปพอวิธีการทำดีกว่าเจ้า
อย่างเดียว
เจ้าว่าเป็นจะได้นะเจ้าเดี๋ยวฮึบลุงสาธิตคือพอนะเจ้าเนาะ
ครับ
เจ้า
เจ้าตาม
แต่กา
ต้องห้า
เห็นป้ายใหญ่ๆของหลังของเขาเนี่ยเจ้าอยู่ร้านส้มตำติดปากเจ้าเตาดีหันมานี่ตอนนี้คนในร้านเยอะมากจะอร่อยบ่อร่อยนั่นเข้าไปในร้านเลยเจ้า เจ้าตอนนี้เฮามาอยู่ในร้านส้มตำติดปากแล้วเจ้าบรรยากาศตอนนี้ร่มรื่นฟังเพลงเบาๆไปเจ้า
เจ้าเดี๋ยวพี่อ้ายเปิ่นช่วยแนะนำชื่อนะเจ้า
ครับผมอ่าสวัสดีครับอ่าผมต่อเอ่อชื่อเอกนะครับเป็นเจ้าของร้านส้มตำติดปากนะครับ
เจ้า
อ่าอาหารส่วนใหญ่ของทางร้านก็จะเป็นอ่าพวกอาหารอีสานส้มตำเป็นเมนูหลักอ่านางเอกของเราก็จะเป็นส้มตำครับ
รายการแก้วดาปาแอล
สำหรับวันนี้รายการแก้วดาปาแอลขอนำรายการจากลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า
แก้วดาปาแอล
เลตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลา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 ลาเลตุมเป ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ。